เฮ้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 สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมสปอยแหลกกับซีรีส์เรื่อง Nevertheless EP 6 กันแล้ว คลิปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาที่สำคัญ ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถรับชมผ่าน Netflix แล้ววันนี้ ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งให้ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่า ว่านาบีจะลืมแจออนได้จริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นาบีเดินออกมา เธอก็ได้พบแจออน แต่นาบีกลับเดินผ่านอย่างไร้เยื่อใยทำเหมือนชายตรงหน้า เป็นอากาศที่ไม่มีความหมาย จนแจออนสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แจออนเอาแต่นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เขาได้มองไปที่โต๊ะของนาบี พร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่ขาดหายไป นับตั้งแต่วันนั้น นาบีก็ไม่ได้มามหาลัยอีกเลย และภาพก็จะตัดไปที่โดฮยอก เขานั้นได้กลับไปที่บ้านเกิดที่ติดชายฝั่งทะเล ในช่วงเวลานั้น ท้องฟ้าก็เริ่มสดใส อากาศก็เริ่มปลอดโปร่ง โดฮยอกได้ขี่จักรยานไปที่ร้านอาหารของปู่ ร้านเก่าร้านเดิม ร้านที่เขาเองยังจำมันได้เป็นอย่างดี กระจกที่สามารถมองเห็นทะเล เขียงที่ปู่เคยสอนหั่นผัก ความรู้สึกนี้ยังคงไม่เลือนหายไปไหน มันยังคงอยู่ในความทรงจำเขาเสมอ ทางด้านของแจออน เขาก็ได้พาซออาไปหาหมอเหมือนอย่างเคย แต่ในใจของเขาก็ยังสงสัยว่านาบีหายไปไหนกันแน่ แจออนไม่สามารถติดต่อนาบีได้เลย อยู่ๆซออาก็ได้บอกแจออนว่า เธอเพิ่งเลิกกับคนคนหนึ่งมา แจออนก็สงสัยว่าทำไม ซออาก็รู้สึกแปลกใจที่คนอย่างแจออนอยากรู้ถึงเหตุผลที่คนสองคนเลิกกัน ซออาก็ได้ให้เหตุผลว่าคนที่ฉันคบเขาไม่โอเคที่ฉันคบซ้อน และตอนนี้ซออาก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกนี้แล้วเช่นกัน และเราก็จะมารู้ว่าแจออนและซออามีความคิดที่คล้ายคลึงกัน พวกเขาทั้งคู่ถือคติที่ว่าการตามตื้อเป็นสิ่งที่น่าสมเพช และนั่นก็คือสาเหตุที่แจออนไม่เคยตามตื้อใครแม้แต่คนเดียว ซึ่งคำพูดของซออา มันก็ทำให้เขานึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำไว้กับนาบี พอเขากลับมายังห้อง แจออนก็ได้ติดต่อนาบี ทั้งการทักแชทรวมถึงการโทรหา แต่ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีการตอบรับ แจออนรู้สึกราวกับว่า หรือผีเสื้อตัวนี้จะบินจากเข้าไปแล้วจริงๆ และเราก็จะมาทราบภายหลังว่า หลังจากที่นาบีตัดความสัมพันธ์จากแจออน เธอก็ได้ตัดสินใจไปพักเยียวยารักษาจิตใจที่บ้านเกิดของเธอ โดยผู้ที่มารับก็คือป้าของนาบี เธอคนนี้เปรียบเสมือนแม่คนที่สองที่นาบีรักและผูกพันเป็นอย่างมาก คุณป้าของนาบีมีอาชีพเป็นช่างปั้นดินเผา นาบีที่ได้กลับมายังบ้านเกิดอีกครั้ง เธอก็รู้สึกดี จนหยุดคิดเรื่องของแจออนไปได้สักพัก ซึ่งอย่างที่เรารู้กัน นาบีและโดฮยอกเป็นเพื่อนเก่ากันสมัยมัธยม บ้านของพวกเขาทั้งคู่เลยอยู่ไม่ไกลจากกันสักเท่าไหร่ โดฮยอกเลยจัดเตรียมอาหารซีฟู้ดที่พอจะหาได้จากละแวกนั้น เพื่อต้อนรับการกลับมาของคนที่เขาอยากเจอมากที่สุด ความรู้สึกนี้มันช่างมีความสุขเหลือเกิน ความรู้สึกที่รอใครสักคนกลับมา นาบีที่กำลังฟุ้งซ่านกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่นานนัก ก็ได้มีสายโทรศัพท์จากซนโทรเข้ามา แต่คนที่พูดนั้นกลับเป็นเพื่อนสนิทของซน เพื่อนของนาบีทั้งคู่เป็นห่วงเธอเอามากๆ เนื่องจากการหายไปแบบไม่บอกไม่กล่าวสักคำ เพื่อนสนิทได้ถามว่าจะไปเข้าค่ายด้วยกันไหม นาบีก็รู้สึกไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เพราะเธอนั้นยังไม่อยากเจอแจออน นาบีก็ได้ถามว่าแจออนจะมาด้วยไหม เพื่อนสนิทก็ตอบว่าไม่น่าจะมามั้ง เห็นว่าหมอนั่นมีธุระนี่ ก่อนที่เธอจะบอกว่า ใช่ เราเปลี่ยนจุดหมายแล้วนะ จากที่เดิมกลายเป็นร้านหลานชายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งร้านนี้ก็คือร้านของโดฮยอกนั่นเอง นาบีที่ได้ยินแบบนั้น เธอตกใจเอามากๆ เพราะตัวเธอเองก็อยู่ละแวกนี้เช่นกัน ท้ายที่สุด นาบีก็ตอบตกลง และขอให้เพื่อนทั้งสอง เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พูดยังไม่ทันขาดคำ แจออนก็ได้ทักมาหา แต่นาบีนั้นยังคงไม่อาจลืมเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่าซออาได้ นาบีได้ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องที่ผ่านมา จนมันทำให้ตัวเธอนั้นไม่เป็นอันจะทำอะไร นาบีเลยตัดสินใจจบปัญหาทุกอย่างโดยการปิดโทรศัพท์มือถือ เพื่อตัดการติดต่อจากโลกภายนอกที่แสนจะวุ่นวาย จากนั้นเธอก็ได้ออกไปเดินเล่นบริเวณด้านนอกตัวบ้าน เดินอยู่ดีๆ ตัวยอกก็ขับรถมาพอดี สายตาของเขานั้นได้เด่นเป็นประกายเมื่อเห็นหญิงสาวที่เขารอมาโดยตลอด นาบีได้ถามว่านายกำลังไปไหนหรอ โดฮยอกได้ตอบกลับว่าฉันจะมาหาเธอน่ะ นาบีก็รู้สึกแปลกใจมาหาฉันเนี่ยนะ พอดีฉันโทรหาเธอแล้วแต่เธอไม่รับ ก็เลยห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น เลยมาหาน่ะ แล้วโดฮยอกก็ชวนนาบีไปเที่ยวทะเลด้วยกัน นาบีก็รู้สึกว่าเวลาเกิดเรื่องร้ายๆชายคนนี้ก็ยังคงอยู่กับเธอเสมอ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน เมื่อพวกเขามาถึงทะเล ทั้งคู่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องต่างๆ ด้วยความที่ตอนนั้นแดดค่อนข้างร้อน โดฮยอกก็เลยจับไปที่ตัวของนาบี และบอกให้เธอไปนั่งพัก เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างเอง พอทำแบบนี้ นาบีก็ยิ่งรู้สึกดีในความเป็นสุภาพบุรุษ และความเสียสละของผู้ชายคนนี้ พวกเขาทั้งคู่ได้นั่งกินอาหารจนตะวันเริ่มลับฟ้า นาบีก็สงสัยว่าเตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โดฮยอกก็ตอบว่าก็หลังจากที่ป้าของเธอบอกว่าเธอจะมาน่ะ นาบีก็ได้อมยิ้มรู้สึกดี จนพวกเขาได้คุยกันถึงเรื่องความรัก และซีรีส์ก็จะเผยให้เรารู้ว่า โดฮยอกไม่เคยมีแฟนเลยแม้แต่คนเดียว นาบีที่รู้แบบนั้นเธอก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะโดฮยอกก็ดูดีและมีภาพลักษณ์ที่ไร้พิษภัย แต่ทำไมกลับไม่เคยมีแฟน โดฮยอกก็ได้ให้เหตุผลว่า เพราะฉันดันชอบคนที่มีเจ้าของอยู่เรื่อย จากนั้นเขาก็มองไปที่นาบีด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่าง นาบีที่เห็นแบบนั้น เธอก็สัมผัสได้เช่นกันว่าโดฮยอกต้องการจะสื่ออะไร เขานั้นได้เขินก่อนที่จะถามนาบีว่า แล้วเธอล่ะ มีหรือยัง แฟนหรือคนชอบน่ะ นาบีที่ได้ยินคำถาม เธอก็ชะงักไปสักพัก ก่อนจะตอบกลับว่า ตอนนี้ไม่มีนะ เมื่อโดฮยอกได้ยินแบบนั้น เขาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยครับ พอตกดึกมา นาบีก็เปิดใจเล่าเรื่องแฟนเก่าของเธอให้ฟัง แต่แปลกมาก พอโดฮยอกได้ยินเรื่องนั้น เขาก็กลับหลุดขำขึ้นมาทันที โดฮยอกได้คิดถึงเรื่องเก่าๆ แล้วเขาก็บอกกับนาบีว่า ฉันรู้ว่าเธอเคยมีแฟน ฉันก็เลยยอมแพ้ไป นาบีที่ได้ยินคำว่ายอมแพ้ เธอก็คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากคำว่าแอบชอบ หลังจากนั้นโดฮยอกก็ได้สารภาพว่า เธอคือรักแรกของฉัน เขาได้เริ่มเผยความรู้สึกที่อยู่ภายในใจให้นาบีรับรู้ ว่าเขานั้นเคยตกหลุมรักเธอมาก่อน แต่พอรู้ว่านาบีมีแฟน เขาก็ต้องตัดใจ นาบีที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ทำตัวไม่ถูกเช่นกัน และพวกเขาทั้งคู่ก็ดื่มเหล้ากันต่อ ด้วยความที่เริ่มเมา พวกเขาก็เลยจะพักกันที่นี่ ระหว่างนั้นโดฮยอกก็ได้เล่าเรื่องบางอย่างให้นาบีฟัง ตอนที่เขาเป็นทหาร เพื่อนคนหนึ่งได้ชวนเขาไปดูงานศิลปะ และในตอนนั้น เขาก็ได้บังเอิญเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งที่คล้ายนาบีมากๆ พอได้มาเจอบนรถเมล์มันก็ทำให้เขาหัวใจแทบจะระเบิดออกมา แต่น่าเสียดายที่ความรู้สึกนี้กลับส่งไปไม่ถึงนาบี เพราะเธอนั้นได้เมาจนเผลอหลับไปก่อน โดฮยอกที่เห็นดังนั้น เขาได้จับตัวนาบีนอนลงอย่างอ่อนโยน พร้อมกับห่มผ้าห่มให้ จากนั้นเขาก็ได้ไปนอนด้านนอกตัวรถเพียงลำพัง ส่วนแจออน เขาก็ได้มาที่ผับแห่งเดิม ผับที่เขานั้นได้เจอกับนาบีเป็นครั้งแรก แจออนยังคงคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เขาและนาบีเคยทำร่วมกัน พอเข้าไปในร้าน เขาก็ได้คิดถึงตอนที่สอนนาบีปาลูกดอกเป็นครั้งแรก ความรู้สึกที่จับตัวและยกมือเธอขึ้น ความรู้สึกเหล่านี้ยังคงไม่หายไปไหน แจออนได้เข้าไปนั่งเก้าอี้ตัวเดิม ตัวที่เขานั่งข้างนาบีเป็นครั้งแรก แต่ในตอนนี้เธอกลับไม่อยู่อีกแล้ว ไม่นานนัก ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานั่งข้างแจออน พร้อมกับส่งยิ้มให้ แจออนก็เหมือนจะเล่นด้วย พวกเขาได้คุยกันอย่างถูกคอ และอีกตามเคย แจออนได้ชวนผู้หญิงคนนี้ไปดูผีเสื้อที่ห้อง ประโยคเดียวกัน เหมือนที่เขาเคยพูดกับนาบีเปียบเลยครับ เช้าวันรุ่งขึ้น นาบีได้ตื่นขึ้นเพราะแสงที่ส่องเข้ามา เธอนั้นได้ลุกออกจากนอกตัวรถ และสังเกตเห็นว่าโดฮยอกนอนขดตัวเพราะความหนาว เมื่อเธอเห็นดังนั้น นาบีก็รีบเอาผ้าไปคลุมตัวให้เขา โดฮยอกที่เพิ่งรู้สึกตัวก็ถามว่าหลับสบายไหม นาบีก็ได้เป็นห่วงเพราะโดฮยอกมันนอนข้างนอกเพียงลำพัง แถมยังทิ้งผ้าห่มให้นาบีอีกคนเดียวต่างหาก แต่สิ่งที่ชายคนนี้ตอบกลับคือไม่เป็นไรหรอก จากนั้นเขาก็เอาผ้าห่มห่มให้นาบี โดยที่ไม่สนใจตัวเองเลยแม้แต่น้อย นาบีได้มองไปที่โดฮยอก พร้อมกับความรู้สึกที่ว่าชายคนนี้ทำเพื่อเราขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนทางด้านของแจออนที่เพิ่งมาถึงมหาลัย เขาก็ได้นึกถึงนาบี นึกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งคู่ได้ทำอะไรร่วมกัน ภาพของนาบียังคงติดตาตรึงใจเขาเสมอ ไม่นานนัก เพื่อนของแจออนก็ได้เดินมา เพื่อนคนนี้ได้ถามว่าจะไปค่ายไหม แจออนก็ปฏิเสธ ก่อนที่จะถามถึงนาบี เพื่อนคนนี้ก็ตอบว่าไม่น่าจะไปนะ แจออนได้บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดต่อกันน่ะ เพื่อนคนนี้ก็สัมผัสได้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ จู่ๆเขาก็ถามขึ้นมาว่านายทำอะไรผิดกับนาบีใช่ไหม แจออนก็ตอบว่าไม่รู้ แต่เพื่อนคนนี้ก็เหมือนจะดูออก เขาได้บอกว่า ไม่รู้อะไรล่ะ รู้อยู่แท้ๆ ถึงยังไงเธอก็ชอบนายนะ ช่วยจริงใจกับเธอหน่อย และประโยคนี้มันก็ทำให้แจออนรู้สึกอะไรบางอย่าง เพื่อนคนนี้ได้เปิดใจว่าเขานั้นพอเข้าใจความรู้สึกของนาบี ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด สิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการก็คือ ความมั่นคงและความจริงใจ แต่แจออนกลับไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้กับนาบีแม้แต่น้อย แถมแจออนยังคงมีอคติที่ติดอยู่ภายในใจเกี่ยวกับความรัก พอแจออนกลับมาถึงห้อง เขาก็เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยการตอบกลับของนาบี เพราะพรุ่งนี้จะเป็นงานวันเกิดของเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววของนาบีเลย ทางด้านของนาบีที่กำลังปั้นรูปอยู่ ในขณะที่กำลังทำนั้น พอมองดูดีๆมันก็ทำให้เธอนึกถึงหน้าแจออนขึ้นมา แต่ในตอนนั้นโดฮยอกก็ได้มาหาพอดี และชวนนาบีออกไปเดินเล่นด้านนอก ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการมองดอกไม้ริมทาง ใบไม้และต้นหญ้าอันเขียวขจี ในตอนนี้จิตใจของนาบีได้สงบลงแบบที่ไม่มีอะไรมากวนใจ ระหว่างนั้น เธอก็ขอถ่ายรูปของโดฮยอก แต่เขาก็รู้สึกเขินจนทำตัวไม่ถูก จากนั้นโดฮยอกก็ขอถ่ายรูปนาบี นาบีก็รู้สึกว่าตัวเองถ่ายภาพไม่ค่อยขึ้น โดฮยอกจึงตอบกลับว่า ก็ไม่นะ สวยออก นาบีที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกแปลกใจ เพราะตลอดมาโดฮยอกได้แอบถ่ายภาพนาบีตอนเธอเผลออยู่เสมอ นาบีได้ขอดูภาพเหล่านั้น พอเธอเห็น เธอก็ชอบมันเอามากๆ เช่นเดียวกันกับโดฮยอก เขาได้แอบมองนาบีตอนที่เธอยิ้ม แม้ปากจะไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาของเขาก็บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเขานั้นคิดยังไงกับนาบี จากนั้นโดฮยอกก็เดินมาส่งนาบีถึงหน้าบ้าน พร้อมกับชวนนาบีไปตลาดในวันพรุ่งนี้ แถมยังอาสาจะมารับนาบีอีกด้วย แต่นาบีก็เกรงใจ โดฮยอกจึงได้ให้เหตุผลว่า ช่วงเช้ามันอันตราย ฉันเป็นห่วงน่ะ แล้วเขาก็เดินจากไป ไม่นานนัก แจออนก็ได้โทรมา แต่นาบีก็กดตัดสายทิ้ง พอเข้ามาในบ้าน ป้าของเธอก็ได้เล่าเรื่องแม่ของนาบีให้ฟัง เธอได้บอกว่าแม่แกน่ะ สุดยอดเลยนะ ทั้งๆที่เจ็บปวดขนาดนั้น แต่ก็ยังตามหารักใหม่ และรักอย่างเต็มที่ แม่แกเคยบอกว่า การคบแฟนไม่ใช่การเลือกคนที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นการตามหาคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเราต่างหาก และคำพูดของป้าก็ทำให้นาบีคิดถึงอะไรบางอย่าง ทางด้านของแจออน หลังจากที่เขาเลิกเรียน ซออา ก็ได้มาหาที่มหาลัย เธอได้มา happy birthday พร้อมกับสารภาพว่า เธอได้โกหกนาบีว่าเธอและแจออนกำลังคบกันอยู่ แจออนที่ได้ยินดังนั้น เขาก็รู้ถึงสาเหตุที่นาบีหายไป ต่อมาซีรีส์ก็จะเผยให้เราเห็นว่า แจออนได้ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงแรม ประตูห้องได้เปิดออก พร้อมกับประโยคที่ว่า วันนี้หล่อเหมือนเดิมเลยนะ พอเข้าไปในห้อง เธอก็ได้ให้ของขวัญแจออนเป็นรถหนึ่งคัน ราคาเหยียบล้าน แจออนก็รู้สึกเกรงใจ แต่สุดท้ายเขาก็รับมันมา และเราจะมารู้ว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นแม่ของแจออนนั่นเอง แถมเธอยังทำอาชีพเป็นนักแสดงที่ต้องย้ายที่อยู่ไปมาอยู่บ่อยๆ เลยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแจออนมากนัก แม่ของแจออนได้ชวนเขาไปปารีสด้วยกัน แต่แจออนก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน แม่ของแจออนก็เลยบอกว่า รู้ไหมว่าเรื่องอะไรที่ทำให้แม่เสียใจมากที่สุด การที่ไม่รู้ใจตัวเอง ไม่สิ การที่แกล้งว่าไม่รู้ต่างหาก แจออนที่ได้ยิน เขาก็รับรู้ได้ ถึงสิ่งที่แม่พยายามจะสื่อ ระหว่างทางเดินกลับบ้าน เขาก็ได้นึกถึงคำพูดของแม่ แจออนยังคงมีอคติเรื่องความรัก การตามตื้อคือสิ่งที่น่าสมเพช แต่ในทางกลับกัน เขาก็ยังอยากได้นาบีกลับมาด้วยเช่นกัน แม้จะดูเห็นแก่ตัว แต่แจออนก็ไม่อาจจะหักห้ามใจตัวเองได้ นาบีทำให้แจออนไล่ตาม แบบที่เขาไม่เคยทำกับใครมาก่อน ในเช้าวันใหม่ โดฮยอกก็ได้มารับนาบีไปตลาดด้วยกัน ตามที่เขาได้พูดไว้ ทั้งคู่ต่างก็ขี่รถจักรยานคนละคัน นาบีรู้สึกดีที่ได้กลับมารับลมที่บ้านเกิดอีกครั้ง เมื่อทั้งคู่ถึงจุดหมาย พวกเขาก็ได้ไปหาซื้อของหวานกัน คุณป้าแม่ค้า เธอก็ได้แซวว่า อ้าว มากับแฟนเหรอเนี่ย หวานแหววจังเลยนะ อ่ะเดี๋ยวป้าลดให้ เห็นว่าแฟนสวยนะเนี่ย โดฮยอกที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เขินจนตัวบิดเลยครับ ส่วนนาบีก็เขินเช่นกัน แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้แก้ต่างอะไร นาบีได้แยกตัวออกไปซื้อของ พอกลับมาก็เห็นโดฮยอกกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังคุยกัน พร้อมกับจับที่ล้อจักรยาน นาบีที่เห็นดังนั้น ใจเธอก็ตกไปอยู่ตะตุ่มเลยครับ เพราะประสบการณ์ร้ายๆมันทำให้เธอกลายเป็นคนหวาดระแวง โดฮยอกที่เห็นนาบี เขาได้บอกว่าเธอคงจำไม่ได้สินะ นี่รุ่นพี่รุ่นน้องฉันเอง โดยอนไง นาบีรู้สึกโล่งอก ที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด โดยอนได้บอกว่า จักรยานคันนี้ยางมันรั่วขี่ไม่ได้ค่ะ และเธอก็คะยั้นคะยอให้นาบีและโดฮยอกนั่งซ้อนท้ายกันกลับ โดฮยอกที่รู้แบบนั้น เขาก็รีบถอดเสื้อฮู้ดออก จากนั้นก็เอาไปรองเบาะหลังให้นาบี นาบีก็สงสัยว่าทำอะไรน่ะ โดฮยอกก็บอกว่า อ๋อ ฉันกลัวเธอนั่งไม่สบายน่ะ โอ้โห สุภาพบุรุษมาก นาบีได้ยิ้มเพราะความรู้สึกดี ชายคนนี้ช่างแตกต่างจากแจออนซะเหลือเกิน และพวกเขาทั้งคู่ก็ขับจักรยานซ้อนท้ายกันกลับบ้าน พอมาถึงไม่นานนักก็ได้มีรถหรูขับเข้ามา ซึ่งชายคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแจออนนั่นเอง โดฮยอกที่เห็นสายตาที่นาบีมองชายที่อยู่ข้างหน้า เขาก็สัมผัสได้ว่าชายคนนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับนาบีแน่ๆ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้หันหน้าเข้าหากัน นาบีต้องตัดสินใจว่าจะเลือกชายที่เธอรัก หรือชายที่รักเธอ และเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สปอยแหลกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ